สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมเอาอุปกรณ์ปลูกผักมาให้ดูนะครับ เป็นหัวหยดรดน้ำต้นไม้นะครับผม ก็สั่งซื้อมานะครับ มาลองดูนะครับ เห็นในคลิปมันดูดีนะครับ อันนี้นะครับ หัวมันจะเป็นสวมกับขวดหลายหลายแบบนะครับ หลายขนาดนะ ก็มีขวดน้ำขวดโค้กก็ได้นะครับผม อันนี้ปลายเสียบมันนะ ก็ยาวพอสมควรครับ แข็งแรงด้วยนะครับ ผมจับดูแล้ว ส่วนนี้จะเป็นหัวปรับนะครับผม ปรับน้ำหยดนะครับ หยดเร็วหยดช้านะครับ ก็ดูคร่าวๆแล้วก็โอเคครับผม ดูดีนะ ก็ส่วนใช้จริงจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลองใช้จริงกันเลยนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ผมปลูกต้นมะนาวไว้นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะ ก็ดินก็เริ่มแห้งๆ ก็เลยผมจะเอามาปักที่ตรงนี้ครับผม มาปักไว้กับต้นมะนาวนะ ก็ขวดนะครับ เป็นขวดน้ำนะครับ ผมใช้ ก็คว่ำลงนะครับนี่ครับ มันก็จะหกหน่อยๆก็ไม่เป็นไรครับงั้นน้ำไหลปกตินะ ผมก็ลองเทสดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับ นี่ครับผม มันเป็นเกลียวนะครับ หมุนหมุนหมุนเข้ามันจะเริ่มหยดช้าลงเรื่อยๆนะครับผม ก็ใช้งานง่ายนะ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ นี่ครับ เสียบลองเสียบก็เสียบง่ายครับ แข็งแรงอยู่นะ ก็เพราะว่าตะวันจะเป็นดินร่วนเนาะก็นี่ครับผม ก็ดีนะครับ การใช้งานก็ถือว่าโอเคครับผม ก็คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ